สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่นอยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็วันแรกนะครับที่อยู่สนามช้างบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เพิ่งตื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่สนามช้างกันนะครับผม วันนี้เรามีซ้อมรถทั้งวันเลยโอเค ตอนนี้ก็ถึงที่สนามแล้วนะครับผมอยู่ที่พิทเบอร์ 28 นะครับผม นี่ อยู่กับรถพี่น้อยเอง R1M นะครับ ตอนนี้ก็ทำรถกันอยู่ เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนผ้าเบรก แล้วก็เปลี่ยนยาง แล้วเดี๋ยวเราก็จะลงไปวอร์มกันอีกประมาณ สักครึ่งชั่วโมงได้ อันนี้ก็เป็นรถแข่งพี่หน่อยคันหนึ่งนะครับ เป็นนินจา 300 นะครับผม ให้น้องนายแข่งนะครับ ทำให้น้องลงแข่ง ยังแน่นเลยไม่ได้ใส่นาน
หลังจากซ้อมสนามไอ้ครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ก็เมื่อกี้รู้สึกเก่งๆนะเหมือน ไม่ได้ขี่รถตัวเองอ่ะ เพราะว่าทำเปลี่ยนมาเยอะเหมือนกัน ทำโช้คทำนู่นทำนี่ คือมันสูงขึ้นด้วยรถแล้วก็ ไม่ชินอ่ะ รู้สึกว่าพอขี่เร็วๆแล้วมันแปลกๆ นี่เดี๋ยวรอน้องนายซ้อมอยู่ มายังวะ นี่อย่าคอยดูเดี๋ยวน่าจะถ่าย ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกันนะครับผม เพราะว่า หมดพลังแล้วขี่รอบเดียวเอง
เป็นไงบ้างขี่รอบแรก
<laughs> นี่ ขี่รอบแรกตะกี้ก็ยังไม่ชินรถเลยนะรู้สึกแปลกๆนะ แบบเหมือนรถมันแรงขึ้นปกติขี่ไอS1000ไงมันไม่ได้แรงขนาดนี้ พอมาขี่อันนี้โหมันแรงเกินทางตรงพี่น้อยโคตรฉีกเลยบอกเลย
หมายถึงว่ารถฉีก
ทางตรงแบบโคตร รถฉีก แล้วเมื่อกี้มันจะแต่ของพี่น้อยลงรุ่น SB3
และ SB1 นี่คือยังไง
SB1 คือมันจะเป็นแบบแรงมันมี3แรง
อืม
SB3 เนี่ยคือ จะบอกว่ามือใหม่ก็ไม่เชิงมือใหม่หรอกมันก็ขี่เร็วอยู่เหมือนกัน แล้วก็มืออาชีพแล้วก็มือโปรอ่ะระดับประเทศอ่ะ
มัน
คือแม่งเร็วอ่ะ
สามรุ่น ต่างกันยังไง
คือรถเหมือนกันนี่แหละแต่ว่าก็แล้วแต่คนโม แล้วก็อยู่ที่ความแรงมันอยู่ที่การเบรกลึกด้วยบางที เรายังกลัวอยู่ที่ว่าจะเบรกแรงๆไงแต่พวกนั้นเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ของเราเลยต้องชะลอหน่อย <laughs> ค่าซ่อมแพงซ่อมเอง ถ้าศูนย์ถ้าเป็นทีมโรงงานศูนย์เขาซ่อมให้ไง โรงงานเขาซ่อมให้เลยเขามีแบบเปลี่ยนรถให้เลยนะ รถพังอะไรเงี้ยเปลี่ยนรถให้เลย โคตรดี นี่ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปกวนตีนแมคโดนัลล์ขอเบอร์ นี่ยามาฮ่านะครับ เบื่อก๋วยเตี๋ยวเลยสัตว์ แม่ง
แถวนี้ร้านเปิดเต็มเลย
เปิดทุกร้านเลยดูนี่ก็เปิดนู่นก็เปิดเปิดเปิดหมดเลย ก็เลยเดี๋ยวเราต้องไปกินร้านปิดข้างนอก ไอ้รถอะไรวิ่งผ่านมา
คุณเชียงครับ ที่เป็นท่าว่ายน้ำอะนะ
นั่นมันกันเชียง ไอ้เหี้ยก็แรง
อะไรจริงๆแล้วเล่นไปแล้วครับก็เลยอัดใหม่
หนึ่ง
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ สุดยอด ซ้อมก่อนครับซ้อมก่อน เมื่อกี้ลงมาแข่งจริงลายมั่วซั่วเลยหมดแล้วครับตอนนี้ เหนื่อยมากนะครับวันนี้ก็จบไปแล้วกับการซ้อมวันแรกนะครับพรุ่งนี้ก็มีอีกรันหนึ่งครับที่ จริงก็เหนื่อยแล้วเดี๋ยวก็กลับที่พักแล้วตอนนี้ถอดเสื้อถอดนี่ให้ดูบูธก่อนเพิ่งจัดบูธเสร็จ ลังการนะว่าลังการแล้วเดี๋ยวเฮ้ยถ่ายออมดิถ่ายเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เดี๋ยวมันตั้งหลักมานี่มาแล้ว
ไหนออมเข่าเช็ด
อันน่ะเดี๋ยวฟันเจาะรถก็พังอีกโอ้
เป็นห่วงรถเหรอ
เป็นห่วงรถนั่นแหละ
ไป
มึงต้องบอกว่าเป็นห่วงไอ้นั่นเหรอ เนี่ยไม่ต้องตัดออกโอเค กลับที่พักกันแล้วครับผมเพราะว่าค่อนข้างเหนียวตัวแล้วนี่ ผู้จัดการทีม
ไม่ไหวแล้วครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยดูรถ
ดูสาวๆเพลินเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนโรงแรม ไวเดย์นะครับผม ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วครับเราได้ VIP มากคือชั้นหนึ่งติดริมทางออก
โหแม่งห้องแม่งใหญ่มากเลย
นี่มีวิวถนนด้วย นี่ วิวเคาน์เตอร์ด้วย นะมีที่ไหนโรงแรมได้วิวดี
ใช่เขาตั้งโชว์เฉย
นี่ เช้าวันที่2ในการซ้อมนะ เราจะไปสนามกันด้วยรถคันนี้นะ
จอยเกิน จอยเกิน เทปดำนี้ดำขนาดไหน
ไม่รู้มันก็ดำอ่ะ น่าจะต้องดำนะถ้าไม่ดำเขาก็ไม่เรียกเทียบดำ
ไปเจอกันที่สนามเลย
โย่วันนี้ก็ ซ้อมวันที่2นะครับอากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับ แต่ว่าวันนี้ได้ซ้อมน้อยเดี๋ยวก็ ซ้อมแค่รอบเดียวเองวันนี้เพราะว่าไม่รู้ทำไมเอ้ยรถล้ม มึงหลบใครโต๊ด
ตกใจ
มึงหลบใครรถก็ล้มอยู่ในสนาม
คุณนึกว่าจะมาอยู่ข้างหลัง
R1M เดี๋ยวพาดูรถนะว่า รถพี่นอยมีอะไรบ้างนะครับโอ้ยร้อนแดดแสบตา สามนี่นะครับรถพี่นอยนะครับผม อยู่ที่พิทเบอร์28นะครับผม ทั้งปีนะครับอยู่พิทนี้นะครับ อันนี้คือผู้สนับสนุนนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในพิทนะครับเดี๋ยวพี่นอยจะพาชมรถนะครับว่า กว่าจะมาแข่งเนี่ย รถต้องทำอะไรมาบ้างนะ ก่อนอื่นเลยอันดับแรกก็น่าจะต้องเป็น ชุด fairing ก่อนเพราะเราจะแข่งเนี่ยเราต้องใช้ fairing สนามนะครับถ้าใช้ fairing ถนนเนี่ยมันไม่ได้นะครับเขาผิดกฎกติกานะครับ อันนี้ก็จะเป็นลาย Predator นะครับผม ตัวนี้เป็นรถ R1M นะที่ใครๆก็ถามว่ามันหายไปไหนมันไม่ได้หายนะครับมันอยู่นี่แหละ แต่ว่ามันอยู่ในสภาพรถแข่งนะครับผม จริงแล้ว ของพี่น้อยลงรุ่น SB3 นะครับมันจะสามารถให้ เปลี่ยนปั๊มเบรกล่างได้นะฮะแต่ว่า ของพี่น้อยยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เป็นปั๊มเดิมนะครับเปลี่ยนแค่ผ้าเบรกนะครับส่วนโช้คก็เป็น Öhlins อยู่แล้วส่วนจานเบรกก็เป็นของ Brembo นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบรกของมาเควสนะครับผมนี่ หมวกปีนี้ที่พี่น้อยใช้ก็เป็นเหมือนเดิมครับหมวกไนเทคครับ กลางหัวเขา นี่คือท่อตัวใหม่ของพี่น้อยเลยอยากจะมีขายตอนนี้ขอวิ่ง test ดูก่อนนะว่ามันโอเคหรือเปล่า ครับ นี่อันนี้ตัวสำคัญเลย GPS ตัวนี้คือตัวจับเวลานะครับว่าเราวิ่งได้รอบความเร็วเท่าไหร่นะครับ ส่วนถุงมือพี่น้อยก็ตอนแรกมันเป็นสีแดงนะครับ พี่น้อยก็ไปทำเพ้นสีเองเรียบร้อยนะครับนี่ตอนตัวนี้ก็เป็นตัว เสริมหนูครับ เวลาเราเบรกแรงๆเนี่ยตัวเราจะ กระเด็นไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะเป็นตัวเบรกให้เราตัวเราไม่ไปข้างหน้าเยอะ ฝั่งซ้ายพี่น้อยก็ใช้เป็นบัมเบรกอิตาลีนะครับผมแล้วก็อันนี้ปลอกแฮนด์ใช้เป็นโนบิโดนะครับผม โนบิโดซูเปอร์ลีเออร์ inkjet นะฮะเป็นบริษัทเครื่องพิมพ์ inkjet ของพี่น้อยเองนี่ยามาฮ่าโคตรเฟี้ยว น็อตหลุดนะครับนี่โต๊ดเราโต๊ดพูดอะไรหน่อยไหมเป็นตากล้อง
อืม
รู้สึกเป็นไงบ้างมาครั้งแรก
สนุกดีแต่ก็เหนื่อยร้อน
อ้าว
เพลียแดด
หลายคนก็จะไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรมันคือ
ไอ้นี่
อะไร
ไว้หน้าหนาว
หน้าหนาว ทำไมวะ
แพมเพิร์ด
ยังไม่
ไม่ใส่
อ๋อการรถเยี่ยวแตกนะครับผม
ใช่
บ้าเหรอ อันนี้มันคือเครื่องวอร์มยางนะครับผมเพราะว่าการที่เราจะขี่ใน track เนี่ยยางมันต้องมีอุณหภูมิที่ร้อนแบบคงที่นะครับตัวนี้ก็เหมือนเป็นอบยางเพื่อให้ยางอุณหภูมิร้อนแบบคงที่นะครับผม โซ่พี่น้อยก็จะใช้เป็นของ RK นะครับผม น้ำมันเครื่องพี่น้อยใช้เป็นปาเกโร่นะครับเป็นน้ำมันเครื่องจากประเทศอิตาลีนะครับซึ่งโอเคมากๆเลยนะครับผม
โดยรวมนี่มี shift up shift down ด้วย เข้าเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์แล้วก็ลดเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับผม ท่อน้ำนะครับ เพื่อระบายความร้อนแล้วก็การ์ด GB นะเผื่อล้มนะครับผม นี่นะครับ นักแข่งที่สวยที่สุดในสนามนะครับผม
จ้าเอ๋ผู้จัดการทีมใครมีปัญหาคุยจ้าเอ๋ครับ ทุกเรื่องครับ ถ้ามีปัญหาบอกนี่ครับดูถ้าใครมีปัญหาบอกตรงนี้ครับ
ลุงเอ๋สั่งลุย
ลุงเอสั่งลุยครับ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลัง pit ของเรานะครับ ก็มี Pirelli เป็น support ให้ด้วยนะครับผม ซื้อยางในราคานักแข่งนะครับก็โอเค คลิปนี้ผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ คือมันจะไม่สมบูรณ์แบบอะไรมากมายแต่ถ่ายไปเรื่อยๆ ไม่เอา น้องนายวิ่งอยู่นาทีเท่าไหร่แล้ว
2 นาที 7 วิ
2 นาที 7เหรอ7จุดเท่าไหร่
7 7
เดี๋ยวดูอันดับ 5 นะครับหมายเลขที่ 22 นะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 5 2 นาที 7.7 วินะครับผม First lap เอ้ย Fast lap นะครับ 7.4 นะครับผม โอเค ถ้าเวลายืนอยู่ประมาณนี้ก็ออกสตาร์ทหัวหัวหน่อย
มาถึงหัวแถว
หัวรถไอ้สัส โต๊ะชงนี้
ไหนอะไม่มีเครื่องชงอะ
นั่นไงเห็นไหมตาม
ก็
ไหนโต๊ะสะดุดดิสะดุดสะดุด ยังไม่เล่น
ไหน จักรยานมันล็อกก็ดิ
เอาจักรยานล็อกทำไงวะ
ทำงี้มั้ง
It's the motherfucking Eagle Double G.
น้องน้องน้อง รถเป็นไรอ่ะ
มันเสียตายไม่ติดอ่ะ
แล้วทำไมไม่ใช้ ไดโว่อ่ะ
เขาใช้แล้ว
เชี่ยอะไรของมึงเนี่ย น็อตสปูนหายครับผม ไปขี่เมื่อวานกับวันนี้ไหนขี่คล่องกว่าเดิม
ร้อนใหญ่เหรอ ตัวสุดท้ายแล้วนะมันหนี
เปลี่ยน
ตัวสุดท้ายแล้วถามช่าง
เปลี่ยนอะไรนะ
ปรับโชค
รับชกหายยังอาการ
หายแล้ว
โชคหาขับไง
อ้าวจัด นี่ครับรถน้องนายก็จะเป็น โชคโอเลี้ยงนะครับผม
คืออะไรอ่ะ
สีทองนะครับ
อันเนี้ย
ขาออกสิ quickshift นะครับผม สามารถขึ้นลงได้นะครับผม
ขึ้นลงรถ
ขึ้นลงเกียร์ไอ้จันนี่จะเล่นมุกเลยไงเนี่ย
หน้าพี่เอ๋ทำยังไง
ยังไงได้ยัง
เอ๋บอกว่าคันไหนที่ไม่ได้ล็อกก็เอามาเลย
แล้วเวลาล็อกทำไง
ก็อย่าไปล็อกมันจะล็อกทำไม
มันล็อกอยู่แล้วอ่ะ
ก็ตะเกียบไป
มันไม่มีห้าม
ตอนนี้ มีปัญหากับการจะเช่าจักรยานแต่ว่ามันเช่าไม่ได้นะครับ
นี่หนึ่งดาวน์โหลดสองสแกนแล้วปั่น จอดอย่างเป็นระเบียบข้อสี่คนโง่ห้ามใช้
เธอโง่ป่ะ
เราล็อกทำไง
อันนี้คือเติมเงินมา
ขโมยอย่างเดียวครับใครเผลอขโมย ความไวเป็นของปีศาจความฉลาดเป็นของมนุษย์
ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมตัว ลงสนามซ้อมวันที่2นะครับ เป็นไงฮะหลังจากซ้อมไป
เสียวเสียว เมื่อกี้แม่งนอนอยู่ขาตกเกียร์เฉยเลยเกือบล้มเกือบหล่นรถไม่ล้มหรอกเกือบหล่น
พอใจกับผลงานไหมงานซ้อม
โอเค วันนี้โอเคกว่าเมื่อวานเยอะ แค่นี้แหละเนี่ย
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับหลังจากซ้อมเสร็จ ครั้งที่2แล้ววันที่2นะก็มาล้างรถกัน
อะไรนะ
แล้ววันนี้เรามาอยู่ที่ไหนนะ
สองกราว
นี่อันนี้คือซาซิมิของอีสานนะครับ
สองคนเมื่อกี้ สองคนเมื่อกี้
มาที่นี่ก็ต้องระวังตัวกันนิดนึงนะฮะ
แซ่บ
เพราะว่า ประสบกับ เรื่องจริงเลยเมื่อกี้
เรื่องจริงผ่านจอเลย
อือฮึ อยากเหลืองไหม
ก็บอกว่าตอบไปเลยเหลืองอยู่แล้วครับฟันเหลืองออกไป
นี่อยากให้ดูว่าคนเยอะมาก
โอ้โห
อ๋อดูข้างนอกดูข้างนอกหันไปข้างนอกครับ
เต็มเลย เต็มเลยอ่ะ
คนนะ
ไม่รู้มันจริงคนเยอะมากประมาณ1 ล้านคนนะตอนนี้1 ล้านนี่คนเหรอไม่ใช่ยุง เล่นเอง
เล่นเอง
ไม่มีใครเล่นกับกูเลย
ปั้นข้าวใหม่ วิธีปั้นข้าว
รู้สึกข้าวเหนียวนี้มันจะเป็นชาโคนะ
ไม่
มันก็จะค้ำๆหน่อย
อะไรวะซาชิมิเหรอซาซิมิ
มันก็จะแสบๆปากหน่อยนะ
เป็นไรอะกัดปากเหรอ
ฟันมันบาด จบเล่นคนเดียว
เป็นไงครับเป็นไงครับ
กูจะคิดว่า
เค็มมากครับ
มึงเขียวเหรอ
เค็มเนื้อ
เค็มข้าวเหนียว
ตรงนี้ก็เหมือนเป็นแบบที่นั่งเล่นของคน นั่งกินข้าวก็ได้แล้วตรงเนี้ย
ไฟอยู่นี่ ค่อยไปถ่ายตรงนู้น
วัฒนธรรมของที่นี่เขานะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่สนามแดกกันนะครับว่า มันคึกครื้นขนาดไหนเดี๋ยวเราจะไปขอว่าเป็นคนปล่อยตัวได้หรือเปล่า
เห็น
ผู้หญิงดูผู้หญิงฝั่งนู้น
มาหน่อยครับมาหน่อย เราก็กลับที่พักกันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องตื่น แต่เช้า ซ้อมรถแต่เช้าตั้งแต่8 โมง ตะกี้ได้ถ่ายแล้วใช่ไหม